สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Allain นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนเกมนี้ก็อยู่ใน rank คอนประมาณ15 ดาวนะครับโอเคไปลุยกันเลยเนาะ ผมน่าจะชนเลนกับทาร่านะครับผมฝั่งเรามีป่า2ตัวเนาะลิงกับเพจนะผมแย่งกันฟาร์มเนาะ นี่ก็เล่นกันตั้งแต่จะตีหนึ่งแล้วครับก็มีเด็กกระโปงแล้ว2ตัวนะครับผมแย่งกันป่าเนาะ ลิงก็เม็ดฟ้านะครับผมเก็บเม็ดหรือเปล่านะครับผมเพนก็ไม่ยอมเนาะ โอเคงั้นก็เล่นเล่นกันไปเนาะไม่มีเมดนะฝั่งเรา อุ้ยผมมือลั่น โอเคต่อได้ก็ต่อนะครับผม เกือบตายนะแต่ไม่ตายวะ เซ็งจัดๆเลยนะเพื่อนๆเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ เอาชิวๆไปหุ้ยอิมเน็ตเล่นดีจัดเลย โหดีหาเกือบตาย เอลสุน่าจะเล่นลำบากนะเกมนี้ ไหนๆก็ไปละเอาเลยเอาเลยเอาสุด สวย สวยเลยหวานฉ่ำ แม่งรอดว่ะ ละสี่แล้วด้วยนะประเด็นผมทิ้งเว็บล่างเลย ทาร่าได้สี่แล้ว โอเคได้อยู่นะครับผม โอเคได้อยู่ ส่งมาส่งมา โอเคถอยนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมตายเนาะ พอละสวยละสวยละ เดี๋ยวเคลียร์เว็บล่างก่อนฝั่งข้ามเป็นคีร่าป่าเนาะ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ กลับนิดนึงนะครับผม ไหวไหมลิงเรา ทาร่ากดอันติไปหรือยังผมก็ไม่แน่ใจ โอเคตัวแตกอยู่ หวานช่ำไป โอเคผมไปเคลียร์ล่างก่อนนะบนน่าจะเล่นได้นะครับผม ไปลุยกันต่อนะครับ ผมก็หัดเล่นอันเลนอยู่นะแต่ว่าพอเล่นได้ละก็เลยเอามาเล่นแรงนะครับ เกมนี้อันเลนก็เล่นค่อนข้างโอเคนะ เพราะฮีโร่ของข้ามันมีตัวหนาด้วยนะ2ตัวแล้วก็สจวตนะขาตายนะครับผม โอเคคีร่าน่าจะโดนค่อนข้างหนักนะตายไป3ละ ลิงได้กลางโอเค ต่อ เลสได้นะผมว่า ช่วยปั้นหน่อยช่วยปั้นหน่อย ไปแล้วจ้า ทาร่าได้นะ บนระเบิด เอาเอลสูโดนว่ะ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตายลิงมา โอ้โหมีอันติ2รอบเหรอ โอ้แม่งเวอร์จัดนะทาร่าอันติ2รอบเลย ตัดเลือดเกมนี้ผมมาออกก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวผมได้เอาทารอนก่อนเขาออกแล้วว่ะ บันเทิงแล้วลิงโอ้ลิงน่าจะโดนว่ะ แล้วผมไม่ได้รับล่างเลยไงมารับกลางนะ ล่างน่าจะแตกนะครับ อันนี้เสียดายจริง ไปรับบนก่อนดีกว่าวะ พี่เลียรอดนะ ผมอย่างชอบเลยวะ เดี๋ยวเคลียร์บนนิดนึงครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ อะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยวเราได้ทารอนก่อน ค่อยออกเป็นไอ้นี่ ออกเป็นตัดเลือด ผมต้องไปเล่นล่างวะ โอ้โห แล้วบน แม่อย่างชอบทาร่าไปบนแล้วเนาะ ผมไปรับเว็บบนนิดนึงครับ เทกับผมเลยมา เฮ้ย ไอ้ชาย มันก็ถึกเกิน กลับมาก่อนวัยรุ่น เดี๋ยวไล่ทาร่าก็ได้นะ เพราะเพื่อนเราน่าจะได้ป้อมอยู่ โอ้โห เอ้า ไม่เอาป้อมกันเลย อุตส่าห์ยื้อทาร่าแม่กลับบ้าน เดี๋ยวผมออกเป็นตัดเลือดแล้วนะ ผมเทกับทาร่าเยอะไปว่ะ โอเค น่าจะได้อยู่ กลางเกือบแตกนะ เฮ้ย คีร่าแม่งตายไป5แต่ตังการเงินแม่งโอเคแบบดีจัดอะ ขอค่อยๆเล่นก่อนนะ สวยนะผมว่า โอเคได้อยู่ สวย ตายหมดเลยอะ แต่ผมโอเค น่าจะจบไม่ได้นะครับ อีล่ามา รอดอยู่ รอดอยู่ ถอยนิดนึงนะเพื่อนๆ โอเค สวย โอ้โห ไม่น่าฟิกเลยอะ เพื่อนได้นะ แล้วผมไม่น่าฟิกเลย เอาจริง ต่อไปผมออกเป็นฟอสการ์ดนะครับผม แต่ป้อมในเรายังไม่ ป้อมในฝั่งข้ามยังไม่แตกเลยอะ เอาจริงโชคดีมากนะ ที่แบบลิงกับเพนแม่งไม่ทะเลาะกันนะวันเนี้ย เล่นกันได้เนาะ และดีด้วยแบบเพนเป็น damage เวทนะ มันแบบ แบบโอเคอะ แล้วเล่น Allain เซตนี้ค่อนข้างหนานะ มี damage ด้วย เฮ้ย ลิเลียเป็นไรอะ ลิเลียหลุดหรือเปล่า เล่นต่อไม่ได้นะเพื่อนๆ ออกมาก่อน อันตีผมอีก10วิ ได้ไหม ได้ป้อมไหม สวย เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนคลิปหมดแล้วว่ะ คลิปหมดแล้ววัยรุ่น ค่อยๆเล่นก่อนเด้อ ไอ้สองตัวนี้มันยื้อได้ค่อนข้างนานนะ โอเคเรากำลังฟาร์มอยู่ แต่จัวจะเกิดละ เอาบนน่าจะได้อยู่นะครับ ทาร่ายังไงก็ต้องมีฮิว แน่ๆล่ะ บนได้ไหมล่ะ โอเคหมดปะเนี่ย จบได้เลยปะเนี่ย โอเค หาละ จบได้นะผมว่า โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะ สำหรับ Allain นะครับผม แล้วก็เรื่องวุ่นๆนะ วัยรุ่นฟาร์มป่า ก็จะตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็เล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะ แต่ว่าหยิบ Allain มาเกมนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะตัวหนา2ตัวแล้ว มีตัวขาตายเป็น carry เนาะ สำหรับสัจจวนนะครับ ก็เลยเล่นค่อนข้างโอเคอยู่เนาะ โอเค เราก็ได้ MVP ไปเนาะเพื่อนๆ โอเคครับผม ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย